สวัสดีครับ ผมนายนันทพล สอิ้งรัมย์ ผู้ได้รับมอบหมายเข้าสำรวจ หมู่บ้าน กระสังหมู่ที่ 11 บ้านลำดวน และหมู่ที่ 12 บ้านกระสัง ข้อแรกนะครับ สิ่งที่ผมจะได้รับ จากการทำงานก็คือ กล้าแสดงออก กล้าคิด และมีการแก้ปัญหาระหว่างการทำงานได้ด้วยตัวเอง และข้อ2นะครับ สิ่งที่ชุมชนจะได้รับจากโครงการ ก็คือ ชาวบ้านมีความตื่นตัวในการ ดูแลรักษาความสะอาดบ้านมากขึ้น และจากที่ผมเข้าไปผมรู้สึกว่า ชาวบ้าน มีความ สนใจและรู้สึก อยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้านตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ต่อไปข้อ 3 สิ่งที่ผมได้รับจากชุมชน คือแน่นอนครับผม ไม่เคยเห็น สถาปัตยกรรม โบราณวัตถุหรือวัดเก่าแก่ ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าผมแปลกใจที่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ใน จังหวัดบุรีรัมย์และ ตำบลกระสังของเรานะครับ ส่วนข้อสุดท้าย สิ่งที่ ผมสามารถเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ในชีวิตประจำวันของผมนั่นก็คือ 1ครับเรื่องชีวิตประจำวัน ซึ่งเราไม่เคย มีความคิดที่ว่าเราจะทำงานอย่างนี้ได้ และผมก็ไม่กล้าที่จะไปพบปะผู้คน แปลกหน้า และผมมีความรู้สึกว่าผมสามารถนำสิ่งที่ผมไม่กล้า ออกไปสามารถทำให้ มีความมั่นใจมากขึ้นในการทำงานครั้งต่อไป สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ ยังไงผมขอขอบคุณครับ